โอเค สวัสดีทุกคนด้วยครับผม คลิปนี้ก็จะมาแจก ID นะครับ ก็ขี้เกียจเล่นแล้วนะครับผม ก็แจก 2 ID เลยเนาะนะครับ กติกาง่ายๆครับผม เดี๋ยวผมจะไปโพสต์หน้าเพจช็อกบอลนะครับว่า เป็นกิจกรรมแจก ID เกม Poke Saga เนาะนะครับ แล้วก็ คอมเมนต์รูปมาว่ากดติดตามเฟซผมแล้วแค่นั้นเองจบนะครับ 30 คนแรกจะมีโอกาสได้แค่นี้ง่ายๆผมจะเอาชื่อ 30 คนแรกที่เม้นต์นะครับผม เอามาใส่วงล้อแล้วก็หมุนหมุนจนกว่าจะเหลือ 2 คนสุดท้ายง่ายไหมง่ายสุดๆเลยนะครับผมแค่นั้นพอนะครับผมอยากจะเริ่ม ID ใหม่แล้วนะครับคือเบื่อ ID เก่าง่ายนะครับผมนะฮะก็เซิร์ฟนี้ อันดับ 30 ก็เอาไปตีขึ้นเองเนาะนะครับตีได้อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ตัวใน ID นี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับไม่ได้เก่งแล้วมาแต่ก็ยังไงก็เป็น full team เนาะนะครับผมก็ใครอยากจะทำให้มันดีขึ้นก็จัดเลยนะครับใครมีความรู้ที่เก่งกว่าผมก็จัดเลยนะครับโอเคไปแล้วนะครับกิจกรรมผมจะโพสต์หน้าเพจอย่าลืมนะครับผม30 คนแรกนะครับมีโอกาสได้นะครับผมสุ่มนะครับแค่นั้นพอง่ายดี